เราขอโทษนะเรา unfriend เธอ
เราก็ขอโทษจริงๆที่ แต่ที่เรา unfriend เธอแต่ว่า พูดตรงๆเราตั้งใจ แล้วเราจะทำอีกนะ เสียงกล้องมากกล้องกล้องกล้องเดี๋ยวขอใส่ฟังแป๊บนึงนะคะทุกคน รอก่อนนะเจ๊
ฉันต้องใส่หรือเธอต้องใส่
อาจจะเป็นกู ฮัลโหล
หายละ นี่ไงถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งเสียสละสักหน่อยตั้งแต่แรกอะ
แล้วทำไมต้องเป็นกู
เพราะว่าฉันไม่มีหูฟัง
หูจนมาก ขออนุญาตเลิกคบอีกรอบนะคะ เพราะว่าไม่คบกับเพื่อนจนๆ พูดตรงๆนะ หูฟังคู่เนี้ย ใช้มา5 ปี AirPods แท้ใช้ได้20 นาที แบตหมด กูพูดจริง ข้างซ้ายหมดก่อน ข้างขวาอีก5 นาทีตามไป
คุณพี่
พูดตรง
ออมใช้ AirPods ตั้งแต่ม.4 ม.4 ม.5 ม.6 ปี1ปี2ปี3ใช้มา6ปีกว่า เพิ่งมาพังตอนปี3กว่า เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Edify อีกยี่ห้อหนึ่ง ตอนปี4
ถูกก็ลองเป็นแบรนด์พอเพียง ประหยัด
ประหยัดพอเพียง
มัธยัสถ์
ถ
รักูโลก
ก ถูกไม่มีตังค์
ถูกก็คือถ้าหูฟังแบตหมดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแหละค่ะ
ใช่ค่ะหุย แกคนดูเยอะขึ้นเฟมัสเกิน
ถูก เพราะฉันอะไร ฉันเป็นดารา ฉันเป็นอะไรนักแสดง ฉันเป็นสตรีมเมอร์ ฉันเป็นศิลปิน ฉันเป็นนักร้อง ฉันเป็น artist
เป็นไรอีก
ฉันเป็นแดนเซอร์ นักเรียน ฉันเป็นนักศึกษา
เรียกได้ว่า
และนักล่าปริญญา
นักล่าเลยนะ
ฉันเป็นนักล่าบัวลอยปริญญา
โอเคฉันมีว่านักล่าวัว ล่าวัว
โอ้โหพี่สาวพี่พูดไปเรื่อยมาก นักล่าบัวไป
10M แก 10M ไลค์แล้วค่ะ แก
แค่ 10M เอง ฝั่งฉัน 15M นะ
let's talk to international fans.
โอเค talk to international fans.
Okay, hi guys. This is Guang, my friend. What is your pronunciation?
Whatever you want ค่ะ
Whatever I want. So this is Guang. She's my best friend and she always play games with me. So today I invited her so I can have a friend because my mom is not here right now and I need a friend. So this is my friend Guang Galin. Introduce everyone to Guang Galin.
Hello.
Okay, Guang, can you please talk about the Secret of Us the series? Can you please review it?
โอ้โหยากเลยอะ <laughs> พี่เปิดคำถามแรกให้หนูยากจังอ่ะคือเอาจริงๆพูดตรงนะ First of all คือ firstly เลยคือคิดว่าจะให้แนะนำตัวมาถึงรีวิวเลย Okay, so I try my best, like my English skill is not good enough, but I try. Okay, to
She's so good. She helped me graduate it.
review. Yeah. <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นก็จริง Okay, so like today, tonight, The Secrets of Us, episode 6.
Yes.
Yeah, gonna have me tonight. Just kidding. Okay, so I don't know the process of the story, this story, but even I know I cannot tell anyone, but you need to
No, she is a secret character.
like, yes,
New and secret character of the Secret of Us series for tonight.
yes,
So don't forget, don't miss it, don't miss it.
yes, don't miss it. Exactly. Don't miss me. If you want to know that which character that I play, you need to find it by yourself.
You can watch it on
ที่มุกไหล
channel. <laughs> You can watch it on channel 3
Yeah, Channel 3. So if you don't have a time tonight, you can watch it on Netflix.
Like midnight onward, since midnight.
แกว่าผมฉันยาวไปปะ
ฉันคือแกเป็นมุมขวาเล็กๆของฉันเลยอะ อุ๊ย
ฉันเป็นได้แค่มุมขวาเล็กๆของแกเองเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงขึ้นมาตรงนั้นของฉันนึกออกปะ
แล้วทำไมฉันถึงเป็นได้แค่มุมขวาเล็กๆของแกเองล่ะ
คือผมแกประมาณเนี้ยดีนะฉันว่ามันเซ็ตได้หลาย <gasps> ฉันว่ามันเซ็ตได้หลายหลายทรงนึกออกปะ
จริงเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะลองเซตทรงมาฮอป
ทรงอะไรนะ
มาฮอป
มาฮอปเหรอคะรบกวนถ่ายลง story ด้วยนะคะให้แฟน
พี่ออมต้องเอาขึ้นข้างๆ
ๆฮะ
พอบอกกันเลยกูกับมึงอ่ะเหมือนพวกแบบ low tech อ่ะพวกแก่อะ คือพี่อายุเท่าไหร่แล้วหรอดูแก่จัง
ไอ้กวาง ไอ้กวางอายุ30นะคะเห็นอย่างเงี้ย
คือ fake news นะคะไม่ใช่30นะคะ31แต่ว่าหน้าเด็ก
Her age is
คนนี้ละล่ะ
คนนี้ละล่าคนนี้ละ
คนนี้แรง
คนนี้เศร้าซึม
คนนี้ตริ้ว
มีใจอยู่คนนี้
คนนี้ตริ้ว
อยากรู้เรื่องชาวบ้าน
<laughs> นี่เห็นป่ะวันวันทำอะไรกูบอกแล้ว
ส่องติ๊กตอก
วันวันตื่นมานะคะเข้า TikTok สองเข้าห้องน้ำแล้วก็ท่องบทที่ชอบก่อน ตอนตื่นจะเลือกคลิปเลือกเลือกเลือกเสร็จปุ๊บไปเข้าห้องน้ำก็รี่ก่อนรี่จังหวะรี่ก็คือท่องแต่เขาจะจดบทละจดท่องเสร็จปุ๊บ
คนนี้ตัวแรงอันนี้แรงตัวแรง
<laughs> แรงดูมันเป็นสไตล์เขา
แกเป็นตัวอะไรแกเป็นตัวอะไร
เอาฉันแรง
ไอ้กวางเป็นตัว
ฉันเป็นตัวแรง
ฉันเป็นอะไรดีอะเศร้าซึมละกันช่วงนี้พี่หมอยังไม่ให้อภัยเศร้าซึม
<laughs> เขาซึม
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยช่วงนี้พี่หมอไม่ให้อภัยอะไรมันเป็นแกหรือเปล่าที่จะต้องมาโกรธ
เออใช่ใช่ใช่วันนี้งอนพี่หมออยู่ต้องบอกว่าวันนี้ฉันเศร้าซึมพี่งอนพี่หมออยู่เศร้าซึม
นะ ฟังนะ at first นะฉันทีมพี่หมอผ่านไปสอง episode
ทุกคน ทุกคน
ฟังนะฉันทำแบบนี้ดู ฉันทำแบบนี้เลยคือ
คืองอนพี่หมอ
นอนเลยมาทำแบบนี้ได้ยังไง
แกฟังนะ ทุกคนทีมพี่หมอเพื่อนฉันน่ะไอหมีไอกวางไอเอมทีมพี่หมออุ้ยไอเอมทีมน้องเอิญนะคะ
ถูก
โซดา
ถูกพี่สดา
พี่โซดาทีม คะ เอ้ยน่ารักเนาะแต่ละ
โอ้วันนี้ใจชอบรักเลื่อนออกอากาศเร็วขึ้นเป็นสองทุ่มสี่เอ๊ะ22คือสี่ทุ่มสี่สิบค่ะ
ใคร
เอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบ
ใคร
ที่นี่ครู
อ๋อเหรอคะวันนี้เลื่อนเป็นสี่ทุ่มยี่สิบเหรอคะ
ไม่รู้ก็เห็นคนเมนก็เลยอ่าน อาจจะ fake news
อยากเล่น PK อ่ะ
โอ้พี่
อยากเล่นกับเพื่อนอ่ะพี
มัน่รู้ผลเปล่าน้อง
เดี๋ยวนะรู้ผลแบบว่าอะไร
มาพีเคคือแกเพิ่งเป็นดาราใหม่ปีนี้ฉัน born to be a star you know
คือพี่หนูรู้นะ
คือฟังนะ
หนูรู้นะว่าพี่เข้าวงการมานาน แต่พี่เลิกบัฟหนูได้ปะ
คือพี่ไม่ได้บัฟแต่ว่า
คนมันก็หมดดวงใจไปเลยเว้ย
พี่แค่อยากให้น้องเตรียมตัวเพราะว่าถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียวฉันจะตบเธอให้ความไปหน้าต่อหน้าต่อตา ฉันยังไม่ได้ตบ
สงสัยอยากโดนตบ ถ้าอยากโดนตบก็ไม่รู้จะสงสัยทำไม
อยากตบก็ ตบ เอ้ยผิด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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากตบก็ตบไม่รู้จะสงสัยอะไร
ถู กถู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 ก ถูก สงสัยอยากโดนตบอยากตบก็มาตบไม่รู้จะสงสัยทำไม นี่อุ้ยมึงกูลืมแบบมัน
นี่
digital footprint อ่ะมัน fruity เกินอ่ะเดี๋ยวมีคนมา cap ต้องทำหน้าสวย
เธอฟังนะ ฉันมี digital footprint จนฉัน ขี้เกียจสนใจแล้ว เธอนึกออกไหม
มันยังมีอีกในเครื่องกูอ่ะ
อันนี้แบบ อย่างเงี้ย
มันยังมีอีก
คือหนูให้เบบี้มอลลี่พี่หนึ่งกล่องก็ได้ แต่พี่อย่ามี digital footprint กับหนูเลยนะ พี่ช่วยลบมันไปเถอะนะ
กล่องเดียวเองเหรอ
จะเอาไม่เอา จะเอาไม่เอา
ก็ เอาพูดเอาแต่ว่าก็มี10รูปก็รูปละกล่อง <laughs> Just kidding นะ นี่ฉันจะอวดมอลลี่ฉัน
มอลลี่ที่ไหนคะเบบี้
เออคายเบบี้นี่ อ๋อฉันก็มีมอลลี่
ไหนดูดิ ไหนไหนไหนเอาความเบบี้มาดูก่อนเอาความเบบี้มาดูก่อน เธอมีตัวเดียวกับฉันเลยอะ
เอาจริงเหรอ
จริงสิ
ว้าว Amazing
แล้วประเด็นคือ
มันไม่ได้มีตัวเดียวบนโลกมัน
ฉันตื่นเต้นจริง เธอมีตัวเดียวกับฉันนะ ถ้าเธอจะบูลลี่ฉันเธอก็บูลลี่ไปเลย เราก็ไม่อยากจะคุยกับเธอแล้ว
แกลองพูดมาว่าแกได้มายังไงล่ะ
แฟนคลับถอดออกมาจากกระเป๋าให้
แฟนครับฉันซื้อให้
จริงปะ แฟนฮับเหรอ
แฟนครับไม่ใช่แฟนคลับแต่เป็นแฟนครับ
อ๋อคนนั้นนะที่แบบออมโทรไปแล้วแบบ
อีนี่แต่งเรื่องอีกแล้ว เราออกจากการเป็นนักแสดงแล้วเขียนบท
แต่งเรื่องเก่งมาก
เห็นตาฉันแต่งเรื่องบ้างยัง
อย่านะคะแต่งเรื่องทีดิจิตอลฟุตปินนะคะไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
ฟุตตี้นะคะ digital ฟุตตี้นะ
อ่ะทุกคนมาซื้อลาบูบูกันนะคะ ขายค่ะขายลาบูบูนะคะ ตัวนี้ตัว secret ค่ะ
เอ้ยฉันก็มีลาบูบูฉันก็มีลาบูบู
เอามาดูดิ
ชื่อน้องซอยมิว
ลาบูบูตัวสิไหนก้มหัวดีกว่าเอามาไม่เห็นอะ เฮ้ย นี่มันตัว secret นี่คะ ว้าว
คือหน้าดำๆปะ
คือแกฟังนะ แกบอกว่าแกแฟนคลับซื้อให้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นแกจะมาบ่นโสดในไลฟ์ฉันไม่ได้แล้วนะ
ถูก ฉันเราเล่นค่ะทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องแต่งนะตอนนี้นะคะหนูผมยาวมากอยากมีแฟน
เอ๊ะเป็นเคสเหรอ
เค้ก
อ๋อ ห้ามพูดคำว่าขออายอ
ขออายอแปลว่าอะไร
หลายขุย
ฉันไม่ถนัดภาษาไทย
หลายขุย Sail sailing
โอเค I got it
future pianist. Okay, that's the last one of this collection. I got the secret one. I'm so happy. เฮ้ย นี่กี่โมงแล้วคะ คุณกวาง เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
3 ทุ่มแล้ว
แล้วเหรอเดี๋ยวอีกแป๊บนึงฉันต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่า
ได้
แต่ฉันหมดแล้วแบบส่วนมากฉันก็ไลฟ์แบบประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เบื่อกันจนเกินไป สรุปแกต้องยอดฟอล60,000ใช่ปะฉันจะได้เกณฑ์คนไปฟอล
20,000
อ๋อ ถึงสอง
20,000
เป็นมิตรปะ
ไม่ใช่ยอดฟอร์ด้วยต้องเป็นยอดสติกเกอร์20,000
สติ๊กเกอร์อะไร
คนส่งสติกเกอร์ให้ฉันต้อง20,000ฉันถึงจะขึ้นแบบจอใหญ่ได้
เป็นมิตรนะคะ มิตรที่ไม่ใช่มิตรภาพแต่เป็นมิจฉาชีพ
วิชาชีพ แกดูที่ฉันบอกแกว่าผมฉันบางอ่ะข้างหน้าตรงเนี้ยมันหายไปหมดแล้วดูดิมันบางมาก
มิจฉาชีพ เนี่ยมัน เธอไปทำทรงไหนมันถึงหายไปหมดอ่ะ เธอลองใช้เซรั่มไหม เดี๋ยวเราแนะนำไปให้
แกส่งมาให้ฉันเลยก็ได้ไม่ต้องแนะนำมันหรอกมันเสียเวลา
มัน คือแกต้องซื้อเองคือมัน ค่อนข้างที่จะ แรง
แก
แต่ว่าอัดใช้แล้วดีจริงเดี๋ยวออมส่งมาให้มันไม่ใช่บำรุงมันเป็นยา
เลยเหรอได้ได้ส่งถ่ายมาถ่ายมา
มิตรแท้ไม่มีเพื่อนแท้และมิตรที่ถาวร ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะคะ ขอให้ทุกคนจำไว้
อันนั้นคืออะไรที่แกถืออยู่อ่ะแกเป็นหมอดูเหรอ
ไม่ใช่ ฉันแกะเบบี้มอลลี่อยู่วันเนี้ย
โอ้ my god.
They don't understand. Can you please speak a little bit of English?
Hi, hello.
เฮ้ย เราเรียนเศรษฐศาสตร์ international ต้องใช้นิดนึง Hi guys, welcome to my
Okay.
channel.
I will speak a little bit of English. That's forever right now.
It's a forever, I know.
<laughs>
คือทุกคนรู้ไหมว่าคำนี้มาจากไหน ทุกคนรู้ไหม เธออ่านคอมเมนต์ทันปะ
ทันมั้ง
It's a forever I know แล้วคือกวางอ่ะ
แม้มันจะถามก่อนว่า how many days in a year?
360 days.
ผิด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 มึงถามกูมึงถามกูมึงถามกู
How many days in a year?
สามI forgot in English. 3365.
No, there's 3 days.
What, why? <laughs> กูเก็บปะเก็บลูกเม็ดปะ ต่อแล้วต่อต่อ
There's 3 days.
What, why?
Yesterday, today, and tomorrow.
Forever I know.
คือมันล้อมดิ
บอกแล้วว่ากูเก็บทุกเม็ด
คือแฟนคลับทำให้แล้วมันน่ารักมากอ่ะ
ชอบมาก
ชอบมากแล้วคลิปนั้นแมสมากคือฉัน love คือแบบ
ถูก
เพื่อนแซวก็แซวไปเลยฉันชอบ
ก็มัน that's a forever I know.
That's a forever I know.
ถูก แกบอกให้คนมาติดตามฉันเยอะเร็วฉันจะไปเล่นเกม
ทุกคนคะไปติดตามกวางเยอะๆได้นะคะเพราะบางครั้งอ่ะออมอ่ะไปเล่นเกมกับกวางออมก็ไม่ได้บอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไปเล่นแบบไปเล่นจริงๆ You guys, you can follow my best friend because she always stream a game, right? And I like sometimes I go stream with her, so go follow her.
Yeah. So when have a little bit of free time, she gonna join us, gonna join me when I streaming, when I playing game.
Yeah, but if
Yeah. So you want to see something fun and something beautiful like me, so you can follow me even on TikTok or another platform.
Yes, of course. Okay.
But I want to know something that The last game that we have played together, like Valorant, you played by yourself or your brother?
Of course I play by myself. I play.
อืมอืมอืม
ถ้าฉันจะจ้างอัดแล้วมันจะทำไม
ถูก
ถ้าฉันจะจ้างอัดแล้วมันทำไม
ถูก
ฉันอยากให้ variety คนดู อยากให้คนดูรู้สึกว่า อุ๊ย ชีเล่นเป็นเล่นเก่งเล่นแบบอุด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 อย่างนี้
แล้ว top frag อ่ะ คือยิงไป 22 ตัว
เขาแบบ โอ้โหโคตรโหดดูพี่อาร์ตมันแรงใดสาม
เขาเก่งน้องเก่งเฉลยแล้ว It's forever right now.
That's a forever I know.
ไปไหม
ไป ทุกคนเดี๋ยวนี่ไงแม่ ทุกคน เดี๋ยวไปแกเดี๋ยวแกพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ แกพูดตามฉันให้ถูกนะ
ล่ามแปลพร้อมเหรอ
เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเตรียมพร้อมดูซีรีส์ใจสลัก
ล่ามแปลพร้อมแกพูดภาษาไทยฉันพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวฉันจะแปลพร้อม
หนึ่งสองไม่
โอเคแกพูดภาษาอังกฤษนะ
เป็นฉันพูดภาษาอังกฤษ แกพูดภาษาไทย
ใช่แปลพร้อมแปลพร้อมมา
ตั้งอยู่บนหมูกรอบ
เอ้ยมึงอย่าเฉลยดิมึงปิดจบเร็วเกิน
หนึ่งสองสาม You guys, so today I'm going to end the live and
ทุกคน คะวันนี้นะคะจะเลิกไลฟ์แล้วนะคะแล้ว
don't forget to watch the Secret of the City tonight on Netflix or
ก็ อย่าลืมนะคะที่จะ ไปติดตาม IG กวางกะลีนะคะแล้วก็ TikTok
and don't forget to watch the Secret of the City
โอ เคนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามได้ทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะคะในคืนนี้นะคะอาจจะมีการเล่นเกมด้วยนะคะ
in CH3 Plus or Netflix. อะไรนั่นเล่าแปลกๆแล้วแต่กี้เนี่ยโอเคค่ะ ทีนี้กวางพูดเป็นภาษาอังกฤษบ้าง
โอเค So we're gonna get end this live นะคะ
ใช่ก็ไม่ต้องไปติดตามมันนะคะไอ้นี่มัน
แล้วก็ if you want to see us
พูดมากไม่ต้อง
again, so you can follow <laughs> ไอ้เหี้ยจริงอย่าพูดแฟนพูดคำหยาบ
ใคร
แฟนเมื่อกี้แฟนพูดคำหยาบ
ว่า
ไอ้เหี้ยอุ๊ย
อุ้ยมีคนให้ต้มยำกุ้งค่ะ Thank you for the ต้มยำกุ้ง ก็ต่อมา
มึงนอนเยอะเหรอวันเนี้ย
เอางี้นะ วันนี้ตื่นบ่าย 2แต่ทุกคนไปเตรียมดูซีรีส์ใจซ่อนรักกันค่ะ เดี๋ยวเอาของนี้ไปเตรียมตัวก่อนนะคะ อาจจะอาบน้ำแล้วแต่งหน้าเพิ่มเพราะว่าต้องติด glam นิดนึงดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่นต้องแบบติด glam เผื่อแบบมีคนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ต้องติด glam นิดนึง
โอเคบ๊ายบายเจอกันแก
โอเค Bye bye you guys I'm going to prepare myself for the series Bye bye กวาง โพสท่าน่ารักน่ารักก่อนไป Thank you so much for the gift, but please don't buy it too much. Thank you for the gift.
So if you want to send it more,
Send it to
<laughs> send it to me.
Oh, she's a thief.
อุ๊ พูดอะไร
พูด
ไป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 
จ้า I love her. I love you กวาง
อย่าลืมติดตามนะคะคืนนี้มีน้องกวางด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เจอกันไป follow แพท streaming ไอ้กวางได้นะคะ บ๊ายบายนะคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ย
เห็นปะมันเป็นแมวอ่ะ เธอเคยเห็นปลาวาฬยัง
เออ
เธอเคยเห็นปลาวาฬยังมันจะแบบมีเสียงมาก่อนแบบ
ยัง ยัง
แล้วก็ฮู้อย่างเงี้ย
อ่ะก่อนไปมีปลาวาฬไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
<laughs>
ปิดไลฟ์แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกคน